ไข่ตุ๋น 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 งอนเหรอ งอนเหรอลูก ไข่ตุ๋นงอนเหรอ ฮะ ไข่ตุ๋นงอนเหรอโอ้ย
อืมนึกว่านึกว่ารถ
นึก นึกว่ารถ ฮะ
นึกว่ารถหมอ
นึกนึกว่ารถหมอเหรอลูกไม่ไป
ไม่ใช่หมอแล้วลูก
โอ้โหไม่ใช่หมอหรอกลูก
คุณหมอสีขาว
ไม่ใช่หมอ รถหมอเขาสีขาวนะลูกนะอันนี้ไม่ใช่รถหมอลูก
ไม่ใช่หมอลูก หมอสีขาว
อืม
นี่หมอตอนควาย
<laughs> ไม่ใช่รถหมอนะ
นอนนอนต่อนอนต่อ
ไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋น แม่งอนแม่เหรองอนแม่เหรอ
นอนต่อเลย
ฮะ
นอนต่อเลยตื่น
ไม่มองเลยอะหันมามองแม่หน่อย ไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋นโอ้โหดูทำ ไข่ตุ๋น หันมามองแม่หน่อยสิ นี่ โอ้โหโอ้โหโอ้โห
นอน
โอ้โห ไอหมาขี้งอน โอ้สุดยอดเลยอะไข่ตุ๋นโอ้โหอ่ะโอ้โหดีกับแม่นะ นะดีกับแม่เอาหวัดดีแม่สิหวัดดีแม่ก่อนเร็วๆหวัดดีแม่ก่อนเร็วๆ หวัดดีแม่ก่อนได้ไหมคะ อ่ะเร็วสวัสดีแม่ก่อนทำไมล่ะ ฮะ มาเร็วเอามือให้แม่หน่อยเร็วขอมือหน่อยขอมือหน่อย ขอมือหน่อยมองหน้าแม่เร็วไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋นมองหน้าแม่เร็วลูกอือหือ อือหือเหลือบก็ไม่เหลือบมองเลยเนาะ นี่หน้าแม่อยู่ตรงนี้นี่ นี่ แม่ <laughs> ไข่ตุ๋นโอ้โหเอาแต่ใจตัวเองเกินไปแล้วนะมึงอะฮะ โอ้โหดูดูโอ้โหไม่มองหน้าเว้ยเอาเอา เอาดูสายตามันอะเราจ้องมองมันไม่มองหน้าเรา อ่ะ อือหือ เกินเกินเกิน เกิน เฮ้ย แน่อือหือมันมากเกินไปหม่อนใช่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  ไม่งอนก็ไม่ง้อก็ไม่งอนเนาะ โอ้โหดูสิน่ะหน้าตีจริงๆ